นู่นนี่ใครเป็นคนสั่งซื้อนู่นนี่นั่นนู่นหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่แล้วใครเป็นคนเซ็นวิศวกรที่ปลอมลายเซ็นเนี่ยคือมันจะมันจะปัดความรับผิดชอบไม่ได้เพราะว่าท่านอยู่บนสุดไงท่านอยู่บนสุดนะฮะของสตง.คนที่ต้องรับผิดชอบที่ท่านบอกในข่าวว่าต้องหาคนรับผิดชอบให้ได้จริงๆแล้วไม่ต้องหาคนรับผิดชอบคนอื่นแล้วท่านนั่นแหละครับต้องรับผิดชอบครับไม่งั้นวันนี้พี่ต๊ะนารากรนะฮะเขาไม่ออกมาแจ้งความท่านหรอกว่าท่านเนี่ย มีส่วนในการทำให้ตึกถล่มแล้วก็มีทำให้คนเนี่ยเสียชีวิตจำนวนมากพี่ต๊ะนารากรเขาเล่นท่านแล้วนะฮะเขาจัดท่านแล้วท่านเขาจัดท่านชุดใหญ่ไฟกระพริบจัดก่อนรัฐบาลอีกแทนที่รัฐบาลจะจัดท่านหรือว่าจัดสตง.ให้มันเต็มคราบเต็มสูบหาคนรับผิดชอบหน่อยรัฐบาลช้ากว่าต๊ะนารากรนะฮะงานนี้ก็ต้องแบบพี่ต๊ะแบบเออต้องให้กำลังใจพี่ต๊ะเลยกล้าออกมาชนขนาดนี้นะฮะ ฝากด่าเยอะหน่อยพี่ใจบอกนะครับช่วยด่าแทนคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับคือมึนมาก คือ มันไม่ต้องหาคนรับผิดแล้ว คนที่รับผิดก็คือท่านนั่นแหละก็คือผู้ว่าสตง.ที่ต้องรับผิดก่อน ต้องรับผิดก่อนเลยต้องขอโทษก่อนเลยต้องใดๆก็แล้วแต่ยังไม่เห็นภาพท่านขอโทษอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยอ่ะท่านต้องรับผิดชอบนะฮะ ท่านต้องรับผิดชอบเป็นเรื่องเป็นราวผมไม่ได้มาโจมตีท่านอะไรใดๆแต่อย่างใดนะฮะแต่ พีระมิดบนสุด ท่านกุมบังเหียนสตง.ท่านมองลงมาจากข้างบนท่านรู้หมดแหละว่าวิศวกรคนไหนทำอะไรยังไงท่านบอกว่าท่านจะไม่รู้ไม่ได้ท่านปฏิเสธการไม่รับรู้เรื่องนี้ไม่ได้เพราะท่านเองอยู่บนสุดท่านรู้หมดว่าโครงสร้าง Organize Chart เนี่ยมันเป็นอย่างไรการเบิกจ่ายมันเป็นอย่างไรท่านต้องรู้หมดท่านไม่รู้ไม่ได้แล้วท่านมาบอกว่าใครทำผิดก็ว่าไปตามกฎหมายใครผิดแต่ท่านยังไม่เห็นมีใครรับผิดชอบอะไรเลยจริงๆอ่ะต้องเป็นท่านรับก่อนรับก่อนนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ว่าสตง.และท่านเนี่ยจะต้องไปจี้หาคนไอ้ที่มันคอร์รัปชันให้ได้นะฮะท่านต้องปฏิบัติหน้าที่แบบจิกหัวพวกนี้ออกมาให้ได้ไม่ใช่พูดแต่น้ำยาวเหยียดพูดแต่น้ำยาวเหยียดจนผมอ่านไม่ไหวสิ่งที่ประชาชนอยากจะรู้นะฮะผู้ว่าสตง.คือท่านต้องแถลงข่าวพร้อมกับคนผิดท่านต้องแถลงข่าวพร้อมกับคนที่มันแดกงบประมาณชาติท่านจะต้องเป็นแบบนี้เพราะประชาชนเนี่ยเขาอยากจะรู้ไม่ใช่อยากจะบอกว่ามันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างงู้นนู่นนี่ไม่มีใครอยากรู้แล้วท่านในขบวนการอะไรมันเป็นเรื่องของท่านประชาชนอยากแค่รู้ว่าใครผิดใช่ไหม ประชาชนอยากรู้ว่าแค่ใครผิดสตง.ไม่ซื่อตรงเลยนะฮะอ่าเห็นไหมฮะคุณนิกนะฮะบอกว่าถูกต้องอ้ายนะครับพี่ปลาช็อปบอกว่าใช่ค่ะ ทุกคนไม่ได้อยากรู้ใช่ไหมว่า ข้างในอ่ะไม่ต้องท่านไม่ต้องมาอธิบายใดๆอธิบายเยอะมากขั้นตอนนู้นนี้นั่นนู้นนั่นนู้นนี้นี่นั่นนู้นเต็มไปหมดไม่ต้องอธิบายปวดหัว หาคนผิดมารับอย่างเดียว หาคนผิดมารับหาคนผิดเข้าคุกหาคนผิดรับผิดชอบหาคนอีพ่อพี่ปลอมลายเซ็นมาเข้าคุกจัดมันเข้าคุกให้มันมีภาพคนเข้าคุกให้มันมีภาพคนเนี่ยถูกตำรวจจับไม่มีเลย ไม่มีเลย ฉันงงมากเดือนกว่าไม่มีภาพตำรวจจับ คนร้ายเลยอ่ะ ไม่มีภาพตำรวจจับคนทำผิดเลยอ่ะ งงไหมอ่ะ งงไหมกูถามหน่อย งงไหม งงเด้งงเดะไหม งงเด้งงเดะไหม งงไหม แล้วใครตรวจสอบ ดี เอส ไอ อ่ะเออเนี่ย ใครตรวจสอบ องค์การองค์กรอิสระเนี่ย ฉันบอกว่าฉันบอกได้เลยนะครับว่าการตรวจสอบ ก็ยาก ก็ยากอยู่ ก็ยากอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าหน่วยงานไหน เป็นอะไรยังไง มันก็มีขั้นตอนการตรวจสอบแต่ก็ไม่ง่ายกูพูดตามตรงนะก็ไม่ง่ายนะฮะก็ไม่ง่ายถ้ามันง่ายหน่วยงานอิสระอย่างสตงเนี่ย มึงต้องตรวจสอบหาคนผิดได้แล้ว แต่นี่หาคนผิดไม่ได้แปลว่าอะไรแสดงว่ามันตรวจสอบยาก แสดงว่ามันตรวจสอบยากไงสตงเนี่ยเป็นดินแดนอะไรหรือเปล่านะครับ เป็นเขาวงกตหรือเปล่า ทำไมอ่ะทำไมตรวจสอบยากเหลือเกิน ไม่มีใครรู้เลยว่าใครใครผิด พวกมึงเป็นประชาชนคนไทยหนึ่งเดือนกว่าแล้วเราไม่ทราบเลย ใครคือคนผิด เป็นประเทศเดียวในโลกหรือเปล่าที่เหตุการณ์ใหญ่ระดับนี้มีผู้เสียชีวิตมากมายขนาดนี้แต่ยังหาคนผิดไม่ได้เดือนกว่าแล้ว ใครจะรับผิดล่ะ เนี่ย มันไม่ต้องมีใครรับผิด มันต้องตั้งคณะกรรมการมาแล้วลากหัวพวกนี้นะฮะเข้าคุกไปก่อน ติดคุกระหว่างดำเนินคดีเลยเข้าคุกไปก่อน แล้วมึงจะสู้ยังไงก็แล้วแต่ก็ไปสู้กันในชั้นศาลแต่ก็คือต้องติดคุกก่อน เพราะว่าความผิดมันหนักหนาสาหัสมาก ติดคุกระหว่างดำเนินคดีเป็นสิ่งที่ประชาชนอยากจะเห็น ลากเข้าคุกไปเลยสำหรับคนที่กระทำความผิด แล้วมึงอยากจะต่อสู้ยังไงก็ไปสู้ในชั้นศาลแต่มึงต้องติดคุกก่อน ซึ่งภาพนี้เป็นแค่ความฝันครับ ภาพนี้เป็นแค่ความฝัน ไม่มีทางเป็นความจริงได้ ในประเทศเรา เป็นความจริงไม่ได้ครับ เป็นแค่ความฝันละเมอเพ้อพบพวกมึงก็ละเมอเพ้อพบโอ้ยอยากจะเห็นนะแบบว่าอุ้ยตำรวจลากคอคนทำผิดเข้าแบบซังเต นะฮะอยากเห็นแบบเข้าคุกอยากเห็นคนทำผิดเหลือเกินนะฮะเหตุการณ์มันใหญ่ตึกถล่มมันต้องมีคนทำผิดต้องลากไอ้พวกเนี้ยเข้าคุกให้ได้พวกแดกภาษี มึงละเมอเพ้อพบหรือเปล่า มึงละเมอละเมอเพ้อพบหรือเปล่า ถามว่ายุบสตงได้ไหมคงไม่ได้อะแต่เปลี่ยนบอร์ดบริหารได้เปลี่ยนการบริหารเปลี่ยนโครงสร้างได้นะฮะแต่สตงคงต้องมีหน้าที่ในการตรวจสอบนะฮะเงินแผ่นดิน มีครูบางคนบ่น ใช้ กระดาษเนี่ยก็ต้องแบบโอ้ยใช้กระมิดกระเมียนอะไรต่างๆนานาเพราะว่าเดี๋ยวสตงตรวจใช้เยอะก็ไม่ได้ใช้เงินมากก็ไม่ได้แต่งานนี้ไม่ตรวจสอบตัวเองซะงั้นตรวจสอบชาวบ้านตรวจสอบจังเลยราชการเนี่ยตรวจสอบการใช้เงินจังเลยอะแต่ไม่ตรวจสอบตัวเองอะอะไรอะ อะไรอะ เอาผิดเข้าคุกอย่าเอาแพะหลักก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบะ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 หรือเปล่าอะ อยากเห็นภาพนี้เนาะ นะฮะอ่ะ ฉันจะอ่านพาดหัวข่าว ที่เราอะอยากจะเห็น นะฮะ จับได้แล้วคนโกงสตงลากเข้าคุก เนี่ยเราอยากจะได้ได้ยินอะไรแบบนี้ จับได้แล้วคนโกงสตงปมตึกถล่มลากเข้าคุกเส้นคอร์รัปชัน ไม่มีอ่ะไม่ได้อ่านกูไม่ได้อ่านหรอกกูไม่ได้อ่านหรอกข่าวแบบนี้นะกูจะได้อ่านแต่แบบว่าไม่มีคนรับผิดชอบ คนรับผิดชอบไม่มีไม่มีใครรับผิดใดๆทั้งนั้นกูจะได้อ่านแค่นี้ เห็นไหม จริงๆค่ะเรื่องตรวจโรงเรียนตรวจแม่งตรวจมากตรวจใหม่นะฮะครูบางคนแม่งแบบเบื่อสตงมากกระดาษริมนึงเนี่ยก็ต้องดีแคร์นะฮะกระดาษเนี่ยใบหนึ่งก็ต้องดีแคร์นะฮะ ตรวจสอบเยอะมากแต่ไม่ตรวจสอบตัวเอง ตื่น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 ใช่ไหมพี่ยุนะฮะพี่นัทจูโดใช่ไหมอ่านว่าอะไรวะชื่อพี่อ่ะ คือแบบ เราจะไม่ได้ยินผู้ประกาศข่าวอ่านข่าวนี้นะฮะ เราจะไม่ได้ยินผู้ประกาศข่าวอ่านข่าวนี้ จับได้แล้วกลโกงสตง ลากเข้าคุก ปมคอร์รัปชัน เงียบ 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 ไม่ต้องหัวเราะเลย เงียบ กูบอกว่าได้เงียบกูบอกว่าเงียบเงียบเงียบแน่ๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกูจะขายของแล้วนะใครออกไปโดนเตะนะโดนตบนะโดนดีดแก้หูนะโดนดีดแต้หูนะใครออกไปนะมึงโดนนะ
เอาตะกร้าขึ้น
นะฮะมึงออกไปมึงโดนนะเพราะว่าตอนนี้นะกูจะเอาตะกร้าขึ้นแล้วนะตะกร้าขึ้นมาได้แล้วนะครับใครเข้ามานะฮะช่วยอุดหนุนพี่เคนโดด้วยจะได้มีแรงใจในการอ่านข่าวนะครับช่วยอุดหนุนพี่เคนโดด้วยนะครับอัตตะกร้าขึ้นมาได้เลยตะกร้าขึ้นมาได้เลยนะฮะกรุณาอุดหนุนเป็นแรงใจให้พี่เคนโดด้วยนะครับเพราะว่าอ่านข่าวให้ทุกคนมันหยดติ๋งขนาดนี้นะฮะสาแก่ใจกันขนาดนี้มานั่งดูฟรีนะฮะมึงไม่อายขายขี้หน้าตัวเองหรืออย่างไรนะครับมานั่งดูแบบว่าอุ้ยดูพี่เคนโดเมาส์ข่าวสนุกจังเลยแต่ไม่เสียเงินสักบาทซื้อของกูโอ้โห มึงด้านเกินไปแล้วไหมอะ มาแล้วนะฮะตะกร้ามาแล้วนะครับตะกร้ามาแล้วดึกแล้วง่วงนอนจังนะฮะซื้อน้ำพริกปลาสลิดต้มยำไอ้เคนโดไปกรอกปากนะครับจะได้ไม่ง่วงนะฮะ เนื้อปลาสลิดแน่นเลยนะฮะตะกร้าขึ้นแล้วเข้าตะกร้าให้หน่อยเข้าตะกร้าให้หน่อยนะครับปกติเนี่ยกระปุกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยกรัมแต่ใครซื้อณตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะได้ส่วนลดจาก TikTok ด้วยแล้วเรามีตะกร้าห้าร้อยบาทนะฮะได้ห้ากระปุกนะครับห้ากระปุกห้าร้อยบาทนะห้ากระปุกห้าร้อยบาทนะครับปกติหกร้อยไปดูกันได้โปรโมชั่นฉ่ำๆเลยในตะกร้าขอให้มีออเดอร์เข้าได้ไหมอ่ะเพื่อเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้กับพี่เคนโดนะครับขายได้สัก สองสาม ออเดอร์เดี๋ยวกูจะไปข่าวนะฮะกูจะไปวิจารณ์สตงต่อนะครับเอายังมีอีกหลายปมที่จะวิจารณ์สตงให้ฟังแล้วก็อีกหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนจีนที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็มีการซื้อแพ็กเกจมีรถนำขบวนอันนี้แม่งก็สุดตีนมากเลยครับประเทศไทยช่วงนี้พีคมากเลยเนาะมีทั้งคอร์รัปชันมีทั้งแดกเงินหาคนจับมือดมก็ไม่ได้สตงตึกถล่มก็หาคนผิดไม่ได้นะฮะมีการซื้อแพ็กเกจจากคนจีนเข้ามาในสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็อีกหลายๆสนามบินสามารถเดินผ่านตองตมได้โดยง่ายแล้วก็มีรถนำขบวนมาส่งถึงโรงแรมอีเหี้ยนะฮะประเทศไทยอะไรนักหนานี่ตอนนี้กูตกใจมากแพ็กเกจประเทศไทยเนื้อปลาแน่นๆนะครับเร็วๆทุกคนครับช่วยซื้อหน่อยเร็วนะฮะพี่ยูยุนะครับพี่ยูยุมึงเข้าไปซื้อเลยนะฮะ เข้ามาดูพี่เคนโดเมาส์ข่าวสตงวันนี้สะใจแซ่บๆแล้วมึงจะไม่ซื้อของกูเลยแม้แต่ชิ้นเดียวเหรอนะฮะมึงคอร์รัปชันกูแล้วนะ อย่าทำนิสัยแบบนี้นะอย่าคอร์รัปชันเคนโดนะทุกคนนะมีความสุขในการดูข่าวนะมีความสุขในการเมาส์ข่าวเล่าข่าวนะแต่ไม่ซื้อของสักชิ้นอายไหมอายไหมจ๊ะ ถ้าอายเข้าไปในตะกร้าจ้ะหรือว่าไม่อายนะฮะไม่อายเลยเหรอด้านได้อายอดเหรอแฟนคลับเคนโดเนี่ยโอ้ยมีคนเข้าแล้วมีคนเข้าแล้วเออยังมีคนอายยังมีคนอายก็ยังซื้อของนะฮะไม่ใช่นั่งดูแบบว่าโอ้ยหัวเราะพี่เคนโดเมาส์ข่าวสนุกสนานเหลือเกินชอบพี่เคนโดเมาส์มากสะใจสับเละเลยแต่ละข่าวแต่ไม่เสียเงินกูสักบาทไม่เสียเงินกูสักบาทแล้วกูจะไปเล่าข่าวต่อไปอ่ะยังมีกำลังใจได้ยังไงอ่ะอย่านะทุกคนรู้จักเสียเงินมากอย่าตูดแดกอย่างเดียวนะฮะอย่าตูดแดกอย่างเดียวเข้าใจไหมรอสิ้นเดือนได้ไหมอ่ะยอมด้าน <laughs> พี่ยุ สิ้นเดือนอะไรมันเพิ่งผ่านสิ้นเดือนมาอีปอบวันนี้วันที่สองมึงรอสิ้นเดือนอีกยี่สิบแปดวันเลยเหรอก็มึงจะซื้อของกูน่ะอียุ เร็วๆเข้าไปในตะกร้าเลยอีนั่งยุ เร็วๆเดี๋ยวนี้อีหยังล่ะบอกสิ้นเดือนมื้อนี้วันที่สองอีกตั้งเศร้าแปดมือมึงใช้เงินหมดแล้วเหรอในสองวันโอ้ยอีปอบเงินเดือนออกสองวันหมดแล้วอันนี้ไม่ได้ใช้ส่วนตัวนะมึงมึงแบบเปย์ผู้ชายหรือเปล่าหรือยังไงทำไมมึงแบบบริหารการเงินแย่ขนาดนี้สองวันเงินเดือนหมดโอ้ยเอียนนี่โอ้ยอีปอบอีฮานี่ก็ได้เนาะฮาทางใส่มึงเอ้ยเงินออกสองมือเงินเบิดแล้วมึงไม่ได้ใช้ส่วนตัวแล้วแหละมึงไปเที่ยวบาร์โฮสแล้วแหละกูรู้นะฮะเร็ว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 อ๋อข่อยตกงาน เจ้าเฮ็ดงานอย่างไรเจ้าอยากเฮ็ดงานอย่างไรเจ้าก็เกี่ยวตะกร้าตัวละเอาของข่อยไปขายตัวละเออของข่อยไปขายตัวละเกี่ยวตะกร้าได้ค่ะก็รู้จักพัฒนาตัวเองหน่อยตกงานเนี่ยพัฒนาตัวเองเข้าใจไหมศักยภาพมนุษย์เนี่ยมันสามารถพัฒนาได้ตลอดนะฮะอย่าไปบอกว่าตัวเองตกงานเข้าใจไหมมันเป็นคำไม่ดีให้บอกว่าตัวเองอ่ะพักผ่อน เข้าใจไหมพักผ่อนเตรียมตัวรับทรัพย์หรือว่ารับงานใหม่ที่ดีกว่าอย่าบอกว่าตัวเองตกงานมันเป็นคำที่ มันสะกดจิตตัวเองว่าตัวเองเป็นคนพ่ายแพ้ทำไมต้องเป็นคนพ่ายแพ้ทำไมต้องเป็นคนโดนคนอื่นเขี่ยออกจากงานด้วยเราเลือกงานได้นี่เราเป็นคนมีศักยภาพเราเก่งเนี่ยถ้าเราเก่งเราเลือกงานได้เจ้านายที่ไหนเขาจะถีบมึงออกแสดงว่ามึงโง่เหรอหรือมึงปึกเหรอยังไงพัฒนาศักยภาพตัวเองให้มันเก่งขึ้นแล้วยืนหยัดนะฮะได้งานใหม่ที่ดีกว่าได้งานใหม่ที่รวยกว่าได้งานใหม่ที่เลิศกว่า เข้าใจไหมอย่าบอกว่าตัวเองตกงานบอกว่ากูพักผ่อนโอเคไหมโอเคไหมนะฮะ ยอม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 นะฮะเดือนนี้เงินทอนก็ไม่เหลือรอสิ้นเดือนก่อนเด้อจ้านะฮะพี่สุวดีนะครับอะไรอ่ะทำไมเศรษฐกิจมันทำให้พวกมึงแบบขนาดนี้อ่ะทำไมแฟนคลับฉันมีแต่คนจนๆน่ะแล้วทำไมแบบแฟนคลับพิมรี่อย่างเงี้ยแฟนคลับวินอย่างเงี้ยแฟนคลับอินฟูหลายคนเขาซื้อเอาซื้อเอานี่ตกลงกูไลฟ์สดหรือกูเปิดมูลนิธิเอาให้แน่นี่กูไลฟ์สดนะกูกูขายของหรือกูกำลังเปิดมูลนิธิอยู่กำลังเปิดมูลนิธิใช่ไหมมีแต่คนแบบ เงิน no money อย่างเงี้ยมากองกันในเนี้ยมีแต่ no money มากองกันในเนี้ยกูงงมากเลยอ่ะเนี่ยกูเปิดมูลนิธิเหรอกูจะต้องแบบยังไงกูต้องบริจาคเงินให้พวกมึงเหรอหรือยังไงแต่ละคนนะฮะตกงานบ้างไม่มีเงินบ้างเงินไม่ออกบ้างเงินหมดบ้างอะไรมึงนักหนานะฮะชีวิตมึงเนี่ยนะฮะตู้แดกเหรอตู้แดกอย่างเดียวเหรอชีวิตอะนะฮะตู้แดกอย่างเดียวเหรอนะครับ อ่าคุณยูยุนะครับ ให้กำลังใจเนาะให้กำลังใจเนาะนะฮะรองานอยู่นะครับแล้วก็ให้กำลังใจเรื่องคุณแม่ด้วยแต่พี่เคนโดก็จะพูดในสไตล์ของพี่เคนโดแบบนี้แหละนะครับเห็นใจกันทุกคนนะครับแต่ไม่อยากให้ทุกคนพ่ายแพ้ในชีวิตนะครับเงินมันอยู่ลอยอยู่ในอากาศเต็มไปหมดเลยนะครับเราต้องพัฒนาตัวเองให้มีศักยภาพแม่งจะโง่ดักดานอยู่นะครับแล้วก็ให้คนอื่นเขี่ยออกจากงานได้ยังไงอ่ะไปที่ไหนก็โดนเขี่ยไปที่ไหนก็โดนเขี่ยมึงต้องแบบสามารถ stand เป็น Miss Universe ในองค์กรนั้นได้ไม่งั้นมึงก็ต้องตกงานตลอดไปอ่ะ อุ๊ยขอบคุณด้วยนะครับสำหรับรางวัลแม่มันก็ต้องตกงานตลอดไปอ่ะนะฮะเอ่อพี่โพล่านะครับพี่โพล่าเข้ามาไลฟ์ด้วยกันไหมพี่โพล่านะฮะพี่โพล่านะฮะ ไม่ได้เจอไม่ได้แบบคุยเจอเคยเจอกันนานมากอาจารย์โพล่านะครับเห็นแว็บเข้ามา ไลฟ์ด้วยกันไหมอ่ะนะฮะเรามาวิพากษ์วิจารณ์สตงด้วยกันไหมอ่ะการคอร์รัปชันของประเทศไทยอ่ะนะฮะโดนด่าและสบายใจนะครับยุยุบอกโอ้ยอีปอบเอ้ยกูต้องเปิดกูต้องเปิดมูลนิธิอ่ะจริงๆนะเพราะว่าแฟนคลับกูเนี่ยแต่ละคนเนี่ยตูดแดกตลอดนะฮะ ตูดแดกมึงเข้าใจว่าตูดแดกไหมแฟนคลับกูเนี่ยตูดแดกตลอดนะครับ